ดีค่ะ ขอนำเสนอรถกระบะ Toyota Tiger D4D นะคะ ซึ่งรถคันนี้พร้อมลุยกับท่านได้เลยนะคะ ราคา 139,000 บาทค่ะ พร้อมลุยพร้อมขับ เลขทะเบียนสวยนะคะ ไทเกอร์เครื่องดีเซลค่ะ รถปี 04 เครื่องเดิม เกียร์ออโต้นะคะ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น ช่วงล่างดี สีตามรูปเลยนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ภาษี 69 ค่ะ ดูดีดูสะอาด ดูแข็งแกร่งนะคะ หน้าหลังเดิมๆค่ะ รถไม่เคยชนนะคะ คัสซีสวยไม่ผุ พร้อมใช้งานเอกสารครบ พร้อมโอนค่ะ รถอยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดนครปฐมนะคะคันนี้ ท่านใดสนใจถูกใจหรือกำลังมองหารุ่นนี้ไปลุยกันอยู่นะคะ จัดได้เลยค่ะ รถอยู่นครปฐมนัดหมายเข้าไปดูตัวจริงกันก่อนนะคะ โดยการติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติม หาไม่เจอหาคำว่าเพิ่มเติมค่ะ แล้วกดเข้าไปเลยนะคะ ท่านจะเจอกับรายละเอียดต่างๆ และเบอร์ติดต่อผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ